ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ชาวธาตุดินทุกคนทุกท่านนะคะ ชาวธาตุดินก็จะได้แก่ชาวมังกรพฤษภกันนะคะ คลิปนี้จะเป็นของคุณธาตุดินซึ่งวันที่ออมแปะไว้ให้แล้วนะคะ แต่จริงๆอ่ะออมอยากจะเปิดกว้างมากกว่านะ ก็คือว่าสามารถดูได้ทั้งวันที่แบบไทยนะคะ หรือว่าจะดูวันที่แบบตะวันตกก็ได้ ดูลัคนาราศี ดูเป็นดาวจันทร์ดาวพุธดาวศุกร์ได้หมดเลยนะคะ เพียงคุณเชื่อว่าฉันนี่แหละคือชาวธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกันก็สามารถเข้ามาดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วคลิปนี้ก็เป็นแรนดอมซะด้วยนะ คือจะไม่ได้กำกำหนดนะคะว่าเออมันจะต้องเป็นในช่วงเวลาเดือนกุมภาเดือนมีนา แต่ว่าเป็นแรนดอมเพราะว่าเดี๋ยวออมจะโปรย topic ไว้ให้นะคะ ก็จะได้รู้ว่าเออเนาะตอนเนี้ยนะคะสิ่งที่เขาคิดเขาคิดอะไรกับเรานะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเราเห็นว่ามันคลับคล้ายคลับคลาแล้วเราคลิกเข้ามาดูเนี่ยนะต่อให้สามเดือนหกเดือนปีหนึ่งคุณเลื่อนมาเห็นคลิปนี้แล้วก็กดเข้ามาดูก็แปลว่าเป็นพลังงานของคุณได้ทั้งสิ้นเลยนะคะเนาะมันก็จะเป็นแรนดอมในลักษณะของ timeless ด้วยนะคะก็ เดี๋ยวเราก็จะมาเข้าเรื่องกันนะคะว่า เขาคิด อะไรกับคุณในตอนนี้เลยนะคะเขาคิดอะไรกับคุณ เขากำลังคิดอะไรอยู่ที่เกี่ยวข้องกับเรานะคะชาวธาตุดินนะ เอาล่ะก่อนที่เราจะไป ฟังคำทำนายนะคะขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะแบรนด์ Gold Angel แปดสิบแปด เซรั่มและสบู่ณหน้าทองนะคะลงพลังงานณหน้าทองสายขาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเรียบร้อยแล้วนะคะเซรั่มก็จะเอ่อเป็นไฮยาลูรอนทองคำนะคะเป็นทองคำแท้ดูได้เลยว่ามันจะต้องตกตะกอนนอนที่ก้นขวดแบบนี้ต่อให้เขย่าแล้วฟุ้งขึ้นมามันจะต้องตกตะกอนถ้าเราตั้งทิ้งไว้นะคะเพราะว่า แบรนด์อื่นไม่รู้แต่ของออมใช้ทองแท้นะคะมันจะต้องตกตะกอนแบบนี้เลยนะคะแล้วก็จะช่วยให้หน้าชุ่มชื่นนุ่มเด้งนะคะลด ลดริ้วรอยได้นะคะในระยะยาวนะคะแล้วก็ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสบู่ธรรมชาตินะคะหน้าใสหน้าเนียนนะคะเป็น handmade หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะไม่มีสารเคมีไม่เออไม่มีสารอันตรายไม่มีสารสเตียรอยด์นะคะเอ่อออมออมกับอาจารย์เขมวันผู้เขียนยันเนี่ยคือเราใช้กันเองเพราะฉะนั้นเราจะไม่เอาของไม่ดีเข้าร่างกายนะคะก็ตัวสบู่เนี่ยจะช่วยลดสิวนะคะทำให้ ผิวเนียนลดจุดด่างดำที่เกิดจากสิวอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นสรรพคุณรายละเอียดให้คลิกที่ description เพื่อที่เข้าไปศึกษากันเพิ่มเติมนะคะจะได้รู้ละเอียดไงนะว่าอ๋อมันผสมอะไรบ้างนะคะแล้วมันเหมาะกับเราไหมอะไรเงี้ยแต่ผิวแพ้ง่ายใช้ได้นะคะ วันนี้ถ้าอุดหนุนกันเข้ามาแถมฟรีแผ่นทองปั๊มนูนหน้าเกี้ยวนะคะสามารถเอามาใส่ในหลังเคสแบบนี้ได้เลยนะคะหรือว่าจะเอาพกใส่กระเป๋าสตางค์หรือว่า พกติดตัวก็ได้นะคะนี่ก็ลงพลังงานแล้วเช่นเดียวกันนะคะมูลค่าแผ่นละสองเก้าเก้านะคะค่าส่งห้าสิบถ้าใครจะสั่งซื้อนะคะสองเก้าเก้าค่าส่งห้าสิบสำหรับแผ่นทองนะคะ อ่ะก็โฆษณาแบรนด์ Gold Angel แปดสิบแปด แต่เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวจะเยอะเกินไปนะคะใครอยากทดลองนะคะเอ่อใครอยากทดลองใช้หรืออุดหนุนก็ลองดูกันที่ลิงก์ได้มี ไอ จี และ Facebook นะคะ โอเค เรามาเข้าเรื่องของเราเลยดีกว่านะคะ ชาวธาตุดิน ตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่คะ ตอนนี้เขากำลังคิดอะไรอยู่ ตอนนี้เขากำลังคิดอะไรอยู่ ชาวธาตุดินตอนนี้เขากำลังคิดอะไรอยู่คะ The Hangman นะคะ Ten of Cups Three of Swords uh Queen of Pentacles แล้วก็ Nine of Wands นะคะ ใต้สำรับเป็น The Moon มีไพ่ชาวมีนนะคะ มีไพ่ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร ตอนนี้เขากำลังคิดอะไรอยู่ เอามองว่าเขาดูคิดเยอะอยู่นะเนี่ย เขาดูคิดเยอะนะคะ The Moon คือความกังวล ความอึมครึม ความกลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะคะ เอ่อ ดูแล้วเขาพยายามใช้เซนส์อย่างหนักในสถานการณ์นี้เลยนะคะ Hangman แล้วก็ The Moon นะ ก็ ก็แอบกังวลนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ดูไม่ชัดเจนด้วยไหมเนาะ นะ เขาก็เลยค่อนข้างคิดมาก ตัวเขาเองเนี่ยนะคะ อาจจะรู้สึกผูกพันกับคุณมากๆนะคะ เขาคิดในเชิงแบบเออ มันมีความฝันร่วมกัน มันผูกพันกันนะคะ มันมีความเชื่อมโยงถึงกันได้อย่างลึกซึ้งเลยทีเดียวนะคะ แต่เขาก็แอบเจ็บปวดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์รักสามเศร้าเราสามคนมือที่สามหรืออะไรก็แล้วแต่นะ ออมมองเห็นว่าเหมือนเขากำลังอดทนรอคอยอะไรบางอย่างด้วยความเจ็บปวดนะ แล้วมันก็ผูกพันนะคะ ผูกพันแต่ว่าเขาอาจจะไม่ค่อยได้แสดงออกอะไรก็ได้นะเนี่ยนะ อาจจะสงวนท่าทีดูนิ่งๆนะคะ ไม่อยากจะบอกว่าเขาเนี่ยคิดเยอะนะ ไม่อยากจะบอกว่าเขากังวลนะ เขากลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะ แล้วเขาอาจจะไม่ได้บอกว่าเขาผูกพันกับคุณเยอะๆก็ได้นะเนี่ยนะ ผูกพันนะคะ น่าจะอยากลงเอยอะ ออมมองว่านะ เขาเอาเขาแอบคิดกับชาวธาตุดินในเชิงที่แบบอยากมั่นคงด้วยอะนะคะ แต่เขาค่อนข้างระแวงไงว่าระแวงเกี่ยวกับสถานการณ์มันเป็นรักสามเศร้าหรือเปล่านะคะ ระแวงกับสถานการณ์ที่บางทีมันมีการนิ่งๆกันไปไหมนะคะ มันมีการไปเอ่อโฟกัสเรื่องการเงินการงานนะคะ หรือว่ามีการระแวงเพราะว่า มันมีเรื่องราวของครอบครัวฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเข้ามามีอิทธิพลนะคะ มันเป็นเรื่องราวของสังคมสิ่งแวดล้อมคนรอบข้างที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้ไม่สามารถชัดเจนได้ก็ได้ นะคะ ออมมองเห็นเขาน่าจะคิดถึงสถานการณ์นี้ด้วย ด้วยความวิตกกังวลแล้วก็เจ็บปวดแล้วก็ระแวงนะคะ ดูเขาแบบ แต่เขาอ่ะจะจะสงวนท่าทีเขาจะไม่ค่อยแสดงออกอะไรนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาคิดกับเรานะคะ มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหม เรามาดูกันเราจะเจาะแต่ความคิดเขาอย่างเดียวเลยนะคะ แล้วเขาคิดจะทำยังไงต่อ ขอดูความคิดของเขาซิ เขาคิดจะทำยังไงต่อ Five of Wands ค่ะ ตีกันในหัวจะแม่นะ เอ่อ Knight of Cups นะคะ Queen of Cups Queen เอ่อ King of Wands นะคะ แล้วก็ Page of Swords ใต้สำรับเป็น The Devil แล้วเขาคิดที่จะทำยังไงต่อ มีไพ่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ไพ่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ ชาวมังกร เขาคิดที่จะทำยังไงต่อเหรอ เขารู้สึก toxic ในความสัมพันธ์นี้เพราะเขารักนะ เขารัก เขาผูกพัน เขารู้สึกลึกซึ้ง มันเลยเจ็บปวดอย่างลึกซึ้งนะคะ เหมือนมีดมันค่อยๆปักลึกเข้าไปในใจของเขาชืบอย่างเงี้ย นะคะออมมีความรู้สึกว่าตัวเขาเองค่อนข้างรู้สึกดราม่าในความสัมพันธ์นี้ ขี้น้อยใจ ขี้ sensitive นะคะ ตัดก็ไม่ได้ด้วย ตัดก็ไม่ขาดนะ ไอ้ครั้นอยากจะเคลียร์ก็อยากเคลียร์ นะคะออมมองว่าตัวเขาค่อนข้างที่จะสับสนใจหรือวุ่นวายใจหรือยุ่งยุ่งเหยิงใจพอสมควรเลยนะ กับการที่เขาพยายามใช้ sense หรือคิดมากหรืออดทนตรงเนี้ย ออมมองว่าตัวเขาเองต้องการที่จะผูกมิตรนะคะกับชาวธาตุดินอยู่แหละนะ ยังอยากเข้าหายังอยากผูกมิตรเพราะว่ารักนะคะ แต่มันก็เป็นความรักในลักษณะเจ็บปวดน้อยใจดราม่าอะไรตรงนี้แหละนะคะ แล้วตัวเขาเองก็มีแรงดึงดูดกับชาวธาตุดินด้วยอะ่ะออมไม่แน่ใจว่ามันมีเรื่องราวของ สิบแปด บวกนะคะ ถ้าเกิดมีอะไรลึกซึ้งกันแล้วเขาก็อาจจะเอ่อ เขาเรียกอะไรนะคิดถึงนะคะ เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเซ็กส์สิบแปด บวกอะไรกับชาวธาตุดินด้วยหรือเปล่านะ มันมีแรงดึงดูดในลักษณะ เป็นพลังมันเป็นพลังงานทางเพศ มันเป็นความรู้สึก เอ่อเกี่ยวกับเซ็กส์เกี่ยวกับ สิบแปด บวกนะคะ ความรู้สึกเชิงลึกซึ้ง ความปรารถนานะคะออมมองว่าเขาก็น่าจะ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 แอบคิดนะคะ หรือว่ารู้สึกถึงสิ่งเหล่านั้น รู้สึกได้ถึงความต้องการความปรารถนานะคะ กับชาวธาตุดินน่ะนะ แต่เขาก็มีความเป็น Page of Swords คือ ออมมองว่าเขาคิดที่อยากจะเคลียร์เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นการเคลียร์ความกังวลใจ เคลียร์ความระแวงของตัวเองก็ได้นะคะ หรือว่าเขาอาจจะอยากเคลียร์ในสถานการณ์นี้เช่นเดียวกันว่า เออตกลง มันจะ toxic แบบนี้อีกนานไหม มันจะเป็นเรื่องราวรักสามเศร้าแบบนี้อีกเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ มันมีพลังงานของการเจ็บปวด ความระแวง ความต้องการอยากจะเคลียร์นะคะ นี่มันคือความคิดเขานะ เพราะว่าเราดูความคิดถูกไหมอ่านะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือความคิดของเขาทั้งหมดนะ ตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่งแนวโน้มนะ ที่เขาจะคิดต่อไปก็น่าจะเอออยากจะเคลียร์เหมือนกันแฮะนะคะ สับสนใจว้าวุ่นใจ นะคะ อะไรแบบนี้นะ ถ้างั้นเรามาดูการแสดงออกบ้างสิ เอ่อออมควรเปลี่ยนสำรับไหมอะ เปลี่ยนสำรับดีกว่าเพราะว่ามันเป็นคำถามแล้วนะ ขอดูการแสดงออกแล้วกันนะคะ ว่าโอเคเขาคิดแบบนี้แล้วเขาจะ action ยังไงนะคะ ขอดูค่ะ เขาคนนั้นจะจะจะ action หรือว่า take action ยังไงกับชาวธาตุดินค่ะ เรารู้ความคิดเขาไปหมดแล้ว ทีนี้เราขอดู action ขอดูสิ่งที่เขาจะทำนะ Ace of Cups นะคะ Six of Cups The Moon นะคะ The Moon ขึ้นมาซ้ำนะ เมื่อกี้ก็มี The Moon ขึ้นมาทีหนึ่ง The World Knight of Cups ขึ้นมาซ้ำตรงนี้นะคะ Seven of Cups Action ของเขาเหรอ อืม มีชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ มีชาวมังกรนะคะ หรือวันเสาร์ก็ได้ action ของเขาออกมาว่าเขาก็ค่อนข้างแสดงออกกับชาวธาตุดินในเชิงผูกมิตรค่ะ มีความคิดถึง มีการฝันถึง มีความผูกพัน บ่งบอกถึงความมีความรู้สึกดีๆให้นะคะ บ่งบอกถึงความมีมิตรภาพดีๆ มีการเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกันนะคะ มีความเป็นเพื่อน มีความจริงใจออมมองว่าคนคนนี้ค่อนข้างจริงใจกับชาวธาตุดินนะ นะคะ เนี่ยมันมันเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความเป็นกัลยาณมิตรความจริงใจค่ะ นะคะ แล้วก็ผูกมิตร นะ แล้วก็น่าจะคิดเยอะคิดมากอยู่นอยๆอยู่เหมือนกันนะคะ คิดถึงเนี่ยผูกพันกันลึกซึ้งเหลือเกินนะคะ ออมมองว่าเขาจริงใจอยู่นะ แต่อีกนัยยะหนึ่งออมมองว่าตัวเขาเองนะคะ ก็น่าจะมีเสน่ห์นะ คนของชาวธาตุดินเนี่ยเขามีเสน่ห์นะคะ แล้วเขาก็น่าจะมีตัวเลือกด้วย อ่า เพราะฉะนั้นการที่เขาเข้ามาผูกมิตรกับชาวธาตุดินก็เพราะมิตรภาพดีๆ เพราะรัก เพราะผูกพัน เพราะ เพราะว่าชาวธาตุดินเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของเขานั่นแหละนะ แต่ในท่ามกลางตัวเขาเองก็อาจจะมีคนเข้ามานะคะ เข้ามาหาเขาด้วย เพราะเขาก็มีเสน่ห์ นะคะ เพราะฉะนั้นการ take action ก็ คล้ายๆกับความรู้สึกเขานั่นแหละ แต่เขาอาจจะไม่ได้บอกความว่าเขาเจ็บนะ เขาไม่ได้บอกว่าเขาคิดมากนะเนี่ย เขาอยากเคลียร์เหมือนกัน อะไรเงี้ย เขา toxic นะ หรือว่าเขาจะคิด พิศวาสนะ ชาวธาตุดินในลักษณะที่มีเรื่อง สิบแปด บวกอะไรเงี้ย เขาอาจจะไม่ได้พูดไง เพราะเขาผูกมิตรในลักษณะเหมือนเป็นเพื่อน เป็นกัลยาณมิตร มีความจริงใจ นะคะ อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเขาอาจจะไม่รู้จะทำยังไงก็ได้เนาะ เขาก็เลย action หรือว่ากระทำออกมานะคะ ประมาณแบบที่ออมพูดไป อืม นะคะ ก็น่าจะเป็นประมาณนี้แหละพลังงานของเขานะ ในส่วนของความคิดแล้วก็การกระทำนะคะ เพราะฉะนั้นออมก็อวยพรให้ชาวธาตุดินเนาะ ก็ขอให้มีมิตรภาพดีๆก็แล้วกัน เพราะดูแล้วมันมันมีมิตรภาพที่ดีอยู่ตรงนี้นะคะ กับคนคนนี้ นะคะ เอาล่ะ ยังไงออมก็ฝากแบรนด์ Gold Angel แปดสิบแปด เซรั่มและสบู่ณหน้าทองไว้ในอ้อมใจนะคะ ไอ จี Facebook แปะไว้ให้แล้วที่ description นะคะ ฝากด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปจากออมนะคะ วันนี้ Aom Magic Tarot จะลาไปก่อนแล้วจ้า บ๊ายบาย